ครูเขาให้ปั้นดินน้ำมันไหม
ใช่ค่ะ ให้ระบายสีด้วยให้ระบายสีเจ้าหญิง
Okay. เจ้าหญิง
ค่ะ เจ้าชาย
เจ้าชายด้วยเหรอลูก
Tertang TV
ตอนนี้กำลังจะไปรับน้องอินเตอร์กับน้องอินตังนะคะ ฝนก็กำลังตกเลยค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
Okay.
ไปรับน้องอินตังกันค่ะ เพื่อนๆ ไปห้องเนอร์เซอรี่กันค่ะ จะถึงแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ น้องจะร้องไห้ไหมคะ ค่ะ จ๋า สวัสดีค่ะ จ๋า บ๊ายบายหรือยังลูก สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใส่เลยลูก เยี่ยม ฝนตกอะลูก ฝนตก เมื่อดอกไม้บาน
รับพี่อินเตอร์กันลูก
คน คน ค่ะ นั่นห้องเจ้อะ
รับเจ๊ก่อน นี่ นี่ อยู่นี่ เจ๊อยู่นี่ ไป มาเลย ป๊าป๊ารับแล้ว มาเลยเลย ไปรีบมาหาหมาม้าไป นู่น หาหมาม้านู่น
เจ๊ไปไหน
เดินก่อนนะคะ
เมื่อวานหนูฉี่ค่ะ เมื่อกี้หนูฉี่
เหรอ เมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำมาเหรอคะลูก วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เดินตามเส้นสีเหลือง เลี้ยวขวาไปทางนู้น น้องตังมานี่เร็ว ไปตามเจ้ไปลูก ตามอินเตอร์ไป เลี้ยวมาเจ้ เลี้ยวมา นี่เลี้ยวตรงเส้นเร็ว
เดินดีๆค่ะ อย่าไปลงน้ำนะคะลูก อย่าเหยียบน้ำลูก อย่าเหยียบน้ำ เอาก้าวขาไป ก้าวขาไป อินเตอร์ ระวังรองเท้าจะพังนะคะลูก ลงน้ำอย่างเงี้ย ไปลูกไป กลับบ้านกันนะคะ
Okay.
เดินดีๆ น้องอินเตอร์ จ๋าว่าไงคะลูก กำลังกลับบ้านนะคะ บ้านกันค่ะ Let's go. น้องอินเตอร์วันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างคะ สนุกไหมคะ น้องอินตังวันนี้คุณครูพาเต้นไหมคะ แล้ววันนี้ได้กินข้าวไหมคะ เหรอได้ปั้นดินน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
ครูเขาให้ปั้นดินน้ำมันไหม มาสิเจ้าหญิง
ปัง
เจ้าชายด้วยเหรอลูก
วันนี้ฝนตกค่ะ
ฝนตกค่ะ
แต่เราไม่เปียกนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านเราแล้วค่ะ เย้
Okay. ไป ปั่นไปเลย ไปไปเลย เอาเลี้ยวกลับมาค่ะ เลี้ยวกลับมา